รักกันเท่าที่อยาก
สวัสดีค่ะ
ก็ที่เธอรักมาก็พอ
อ๋อออกกล้องไม่ได้
บ่เคยขอ
โอเค
ว่าอายต้องเป็นความสา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่แม่ FC ช่อง
เคยอายเป็นเอง
น้องเมย์นิวชาเพชรลำเพลินนะคะ
รัก
วันนี้อีหลาค่ะ
หรือเป็นอะไรก็ได้
มาช่วยงานรถแห่พี่ไผ่พงศธรนะคะหรือเพิ่น
แม้ว่าเราจะอยู่ด้วย
เชียดไว้ว่าท่านโดนนี่เนาะค่ะเนาะ
แต่ชีวิต
นี่ก็เป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์พอดี
เราต้อง เธอ
นะคะก็อยู่ใกล้ๆบ้านอีหลา
ไม่มีข้อ
รถแห่ไผ่พงศธรนะคะ ตอนนี้ พี่ไผ่กำลังขึ้นนะคะกำลังขึ้นรถแห่
แต่เธอใจ เต็ม
อันนี้พี่เคนะคะ
หัวใจ
พี่เค นักร้องประจำรถแห่ไผ่พงศธรนะคะ
เธอมีความสุขเสมอ
ค่ะ ฝากพ่อแม่เอ็นดูด้วยนะคะ
ไม่มีข้อ ที่เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ
จ้าชม
โอ้ไม่เธอ
ชมหนู แม่จ้า
จังใดอายก็ยิน
ค่ะ
ติดตามอยู่
ติดตามอยู่ติดตามเพชรลำเพลินอยู่นะคะ
สิว่า
พ่อแม่คนไหนอยากสนับสนุนพีเค
อายไม่
ทักไปได้ที่ไหนคะทักไปได้ที่ไหน
นี่ผมเหรอ
สนับสนุน
สิบ่เทิงก็หา
ทักไปได้ที่ไหนคะ
ใด
ช่องผม
เหตุผลไม่ต้อง
ช่องพี่เคฝาก
อ๋อเคอัตพลครับ YouTube ก็
ดูแลกัน
Facebook เคอัตพล TikTok เคอัตพลครับภาษาไทย
ได้เธอว่า
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะพ่อแม่ค่ะ
วันพรุ่งนี้ ใครถามถึงอายก็แล้วกัน
พี่เคอัธพลนะคะ นักร้องของ พี่ไผ่พงศธรนะคะ อันนี้
ไม่อยากให้อายไปเฮ็ด
เป็นบรรยากาศข้างหลังเนาะค่ะเนาะ อันนี้รถตู้เล่าล่องจากรถตู้มาหันแล้วค่ะ
หรือเป็นอะไร
ไปลองเพลงเลยเนาะค่ะเนาะ
ก็ได้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศบนรถแห่นะคะ
แม้ว่า
จนขนานนามว่าเป็นบทเพลงคนบ้านเดียวกัน และก้าวเข้าสู่อัลบั้มชุดใหม่ล่าสุด อยากซื้อมานอกให้แม่ จากปลายปากกาอาจารย์สลาคุณวุฒิ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพบัดนี้บริษัท GMM แกรมมี่โกลด์ขอภูมิใจนำเสนอสุดยอดศิลปินหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล เสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ไผ่ พงศธร
สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ตอนนั้น สนแต่เธอ หัวใจ อยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ โอ้ไม่เด้อ จะเป็นจังใดอายก็ยินดี โอ้ไม่เด้อ จะเป็นจังได อายก็ ยินดี ขอบคุณครับ สุดๆในเจ้าของแน่ ขอบคุณครับโอ้สวัสดีพี่น้องชาวของลาใส นะครับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะทีมงานเราเอาพัดลมออกไปเลย นะครับเอาพัดลมออกไปแล้วแล้วก็ขยับมอนิเตอร์เข้าแดนเซอร์จะได้เดินได้สะดวกนะสักหน่อยเนาะ นะครับขออนุญาตครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปกันหน่อยเนาะนะครับแต่ถ่ายอยู่หน้าเวทีก็ได้แต่ว่าจังหน่อยผมจะลงไปบูธไทยคอฟฟี่ครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตรงนั้นก็ได้ นะครับเมื่อนี้เป็นงานอุทิศส่วนกุศลแด่คุณพี่เอกภพนะครับโคสมุทรนะฮะ
คนเต็มอาญาเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ขออนุญาตให้ทีมงานขยับมอนิเตอร์เข้าหน่อยนะ
วันนี้มาเจอแม่เจ้ยในงานด้วยนะคะแม่เจ้ย
เราดูเวทีเนาะนะครับเมืองความเหมาะสมจักหน่อยนะครับจะขยายออกหลายแดนเซอร์เขากันยางบ่ได้ลูก
ยายเจ้ยเพชรลำเพลินนะคะพอกันว่าหาที่เจ้ยติดเขานะคะ
ยับเข้ามาจักหน่อย
ถ้าอีแม่มากเลยค่ะเขามา
นะครับขอเสียงคนกาฬสินธุ์นะครับ สบายดีบ่ ป้าผู้สาวอยู่ใส่อยู่เมื่อยเบิ่งได้เร็ว อาทิตย์นี้
กีฬาตื่นเต้นจ้าเพราะเคยลองรถแห่แล้วคนมาเบิ่งหลายปานนี้
นั่นแหละ มันกว้างหลายเขาก็ขยับออกจักหน่อย
ขึ้นรถแห่ไผ่พงศกรครั้งแรกของอ่ะ
นั่นตัว
ของยีหลาเลยนะจ้าของน้องเนยณิชภชา
ครับไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือหนาวเถอะพี่น้องครับ หนาวบ่ บ่น่าเชื่อเนาะมื้อนี้ผู้เฒ่าบ่มียังเป็นได้ไม่ใช่ผู้สาวอ้อยต่อยยังว่า นะครับมื้อนี้เป็นงานอุทิศส่วนกุศลครับบ้านโพนชัย นะครับตำบลโพนงามอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
พี่เอนะคะพี่เอก็จะคอย support พี่ไผ่พงศกร
แด่คุณพี่เอกภพคงสมุทร
นะคะ
นะครับพี่น้องเป็นร่วมกัน
แล้วก็ยังไงไผ่พงศกร
นะครับอุทิศส่วนกุศลแล้วก็เอิ้นพี่น้องเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลที่นี่
อันนี้อีหลามาซอยเพราะว่าอยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดมาร่วมบุญมื้อนี้ให้โชคดีเด้อ
ตอนนี้อยู่ อำเภอกมลาไสย
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ให้มีเงินเป็นร้อยล้านเด้อ ให้มีแฟนหน้าตาดีๆเด้อ ยังเสียวอีกอยู่ติแม่ ผู้เดียวบ่พอติ ฮะ เอาอยู่จ้า นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับเอาที่มาเราขยับย้ายไปทาง มอนิเตอร์ตรงนี้ดีเราบอกก็ คนโสดอยู่สาย ผู้ใดเต้นดียังสิแจกเต้นที่ยังสิแจกวัดเถอะเฮ้ยเฮ้ย ชะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ดีอะไร อายเพิ่งเคยได้พาใจเอามาเมืองสุรินทร์ ที่วัฒนธรรม ในโลกดา จากภาษาเขมร เราเคยดีกันลอง สนอเสียสาคำคำได้น้องหนาแม่โอ้ชาติอายจ้าไอ้หลงรักสาวแก้มแดงหัวใจอายมันตั้งแต่แรกพบสบตาอันหนึ่งสองสาม ลืมเจ้าพิมพ์เดือนสาวแก้มแดงมาว่ามันไปเหี่ยวอยู่หลังห้องน้ำลืมหอดเกิบ ว่ามูละเกิบเลยตุ๋ยเด้อ เฮ้ย หัวเจ้าดีเฮ้ย
บ่แม่นจ้ะ พีค่ะ
เฮ้ย ผู้เฒ่าที่ไหนมาท่านแต่ไหมกิ๊กแก่ ปวดหัวเลย ไอ้ถามเนี่ยมาเมื่อนี่มาเที่ยวทุกคนหรือว่าเป็นเจ้าภาพทุกคน
เป็นแขกรับเชิญจ้ะ
แขกรับเชิญหรือมาเมาครับเจ้าภาพ เอาเด้อนะครับ เต้นเด้อเวทีเต้น ห่วย เอ้ยมันคือขาดขาดเนี่ยเธอ เขาก็กัดแต่ข้อเนี่ยมันเขากัดหอดช่วงล่างหมดได้ยังไง โอ้ยมาผมหันหลังกันนะเอ้ยหันหลัง ขาดหอดดากพี่น้องเลย เจ้าจะไปเอายืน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 เฉยๆไม่ไง ไม่ไง หัว ว่าคือตาดำดีแต่ว่าเด้อ ซื้ออย่างนอ
ชื่อหนุ่ยค่ะ
เฮ้ย ยังก็โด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 นี่ยังก่อนเลย ซื้อยังก่อน
หนุ่ย
โอ้ซื้อนุ้ยมาผมก็ยิ่งเป็นซื้อโดยค่ะว่า ซื้อนุ้ยโอ้ยเอ้ย ไอ้ถามอีหลีเด้อ ว่าหันบอกประกาศว่า40 50อีหลีจิตก็ยังคน21 22เนี่ย เจ้าเป็นเจ้าภาพบ่ไง
อะไรนะ
เป็น คือคุณพี่คือเป็นเจ้าภาพใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เป็นญาติกับคุณป้าค่ะ
อ๋อเป็นญาติกับคุณป้าเหรอครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เปล่าครับหรือว่าเดินทางมาจากที่อื่นแล้วฮะ อ๋อมีแฟนหรือยังครับ
แฟนตายแล้ว
อ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว กะทิทอง สวัสดหางปัดกับแก่เว้ยหนักล็อกล็อก หนึ่งสองสามมา เดี๋ยวเดี๋ยว มีการยกมือไหวเขาพร้อมเด้ โอ้ใครอยู่เราหันหน้ามาทางพี่อยู่ตอนแรกว่านี่ภาษา
ยังไม่ได้ขึ้นค่ะ ไปหาแม่เจอก่อน ยายแม่เหงา
ผู้สาวมีผัวแล้วบางคนไหนก็บอกเปิด
อีแม่
มาส่งสาย
หนาวบ่ คือมาเต้นน้ำมูเนี่ย
บ่มักเต้นอยากอายคน
บ่มักเต้นอยากอายคนอยู่ทั้งเวทีคืองามแท้มาเลย
ของผู้เป็นผัวบอกลาเหตุ
แม่เจ้าภาพนั่งโต๊ะแม่เจ้าภาพ
เป็นญาติกันแต่เหตุนั้นเอาไว้
อ๋อเป็นญาติกัน
ไว้ว่า บ่มีค่าใดเป็นชู้ตามใจ บ่มีราคา หลงมักเมียเขา คุณมองแต่ยานคนใด
อีกสักหน่อยก็จะเลิกงานแล้วค่ะพ่อแม่ค่ะ คลิปนี้ขอปิดไว้ด้วยส้มตำส้มตำบ้านเจ้าภาพค่ะ
คนชอบอาจจะประโยชน์คนคน โลกนี้มีสักกี่คนไอ้บัวหลุดพ้นผู้ชายชื่อบัวลอย บัวลอย
เจเตอร์ล่าเหรอค่ะ ขออนุญาตปิดคลิปไว้สักนิดนะคะพี่น้องเด้อขออนุญาตไปเขาค่ะเป็นเวลา ตี 1 10 นาทีพอดีนะคะเลิกงาน ถ้าเกิดตั้งแต่3 ทุ่ม แต่3 ทุ่ม4 ชั่วโมงเต็มๆสนุกมากเลยค่ะ ฝากติดตามช่องน้องเนยณิช ชาเพชรลำเพลินแล้วก็ฝากติดตามพี่เคด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกาแฟของพี่ไผ่แล้วก็คอลลาเจนมาเดี๋ยวพี่ไผ่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
พี่น้องบ้านเฮาบ้านโพไซ ตำบลโพนงาม จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้มาอยู่ขอบคุณเจ้าภาพพี่น้องครับ ก็จะเป็นคุณยายสิงห์ รูปไปหอด คุณพ่อเหรียญชัย คุณแม่พุทธานะพี่น้องครับ รูปไปหอด คุณสมบัติ คุณแม่วันเดือนนะครับผม ถ้าอ่านผิดขออภัยหลายๆ นะพี่น้องเด้อ แต่ว่ารูปไปหอด เครือญาติครอบครัวทุกๆ ท่านพี่น้องครับ ตบมือให้ครับเจ้าภาพผมอีกเทื่อนึงพี่น้องครับ ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ ในมื้อนี้ที่น้องทีมงานรถแห่ไผ่พงศธรมามอบความสุขให้พี่น้องบ้านเฮา ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ม่วนซื่นกับพี่น้องครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ ฝากกาแฟไผ่ก็ขึ้นไปด้วย ร่วมกับบริษัท GMM Grammy เร็วๆ นี้พี่น้องครับ มีละครของพี่ไผ่พงศธรทางช่องวัน 31 ชื่อละครว่าพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ และสำหรับตัวผมเองครับ เค พงศธร ฝากพี่น้องเข้าไปฟังเพลง ขี้เมาเล่าเรื่อง ใน YouTube ทางช่องคนมีบุญเรคคอร์ด สังกัดของพี่ไผ่พงศธรนะครับพี่น้องครับ